รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เจริญพรท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้รายการแสงธรรมส่องทาง ได้มาทำรายการ เพื่อจะได้เผยแผ่ธรรมะออกสู่ สาธุชนโดยทั่วไป วันนี้ ทางวัดบุทธารามก็ได้ ต้อนรับคณะ ผู้จัดทำรายการได้มา ทำรายการธรรมะสู่ประชาชน อาตมา เป็นรองเจ้าอาวาสวัดบุทธาราม ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น จะได้ ขอ ฝากธรรมะ ที่เป็นข้อคิด ในช่วงนี้เป็นช่วงทำบุญเพราะอยู่ในเทศกาลพรรษา พระสงฆ์ได้อยู่จำพรรษามาตั้งแต่กลางเดือน8จะครบกำหนดที่จะออกกลางเดือน11นี้ก็จะภาวนาออกพรรษา ในช่วงเทศกาลพรรษานี้ทางวัดพุทธารามก็มีประชาชนสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้มาประพฤติปฏิบัติมารักษาศีลอุโบสถเป็นประจำทุกวันพระไม่ได้ขาด ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ได้มาทำบุญตามหลักในทางพระพุทธศาสนา เพราะบุญนั้นเป็นที่พึ่ง เป็นความสุข ผู้ใดได้ทำบุญแล้วก็มีความสุขสุขกายสุขใจความสุขเป็นยอดปรารถนาของมนุษย์ทั้งหลาย เราจึงได้มาทำบุญ สร้างบุญกุศลผลทาน ตามหลักในทางพระพุทธศาสนานั้นมีหลักคำสอนอยู่ว่า หนึ่งให้เว้นจากบาปความชั่วทั้งปวงทั้งหลาย อันที่สองให้ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล อันที่สามทำใจให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้ว นี่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คำว่าเว้นจากบาปนั้นก็คือบาปคือสิ่งที่ไม่ดี ความชั่วทั้งปวงทั้งหลายท่านก็ให้เว้นจากบาป มาทำความดีการเว้นบาปก็คือการรักษาศีลศีลห้าก็ดี ศีลแปดศีลอุโบสถ ศีล10ศีล227ก็ดีถ้ารักษาได้ก็เป็นบุญเป็นกุศล ทำให้เรามีความสงบสงบกายสงบ วาจาสงบใจ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลตามหลักในทางพระพุทธศาสนา หลักคำสอนของพระพุทธองค์นั้นจะรวมให้สั้นก็รวมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือเป็นผู้ที่มีสติ ไม่หลงลืม ไม่ประมาท บางคนก็ประมาทว่าข้าพเจ้า ยังอายุน้อย ยังไม่แก่ไม่เฒ่าจะยังไม่ทำคุณงามความดี จะยังไม่สร้างบุญสร้างกุศล เมื่ออายุมากแล้วเป็นคนเฒ่าคนแก่จึงจะทำบุญทำกุศล ถ้าผู้ใดคิดอย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ประมาท เพราะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะอยู่ไปจนเป็นคนเฒ่าคนแก่หรือไม่ เพราะ สังขารไม่เที่ยงแท้แน่นอน นี่อันที่สองบางคนก็ประมาทว่าข้าพเจ้ายังไม่รวย จะยังไม่ทำบุญทำทานให้รวยเสียก่อนจึงจะทำบุญแต่คิดอย่างนี้ก็เป็นผู้ประมาทเหมือนกัน เพราะการทำบุญนั้นถึงไม่รวยก็ทำได้ เราไม่มีปัจจัยไม่มีทรัพย์สมบัติมากมายเราก็ทำสิ่งที่ไม่ต้องลงทุนมาก ถ้าให้ทานก็จะต้องลงทุน ก็ต้องมีทุนมีทรัพย์สมบัติจึงจะให้ทานได้ การที่ไม่ลงทุนก็คือรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างนี้ก็ไม่ต้องลงทุนมาก เราทำอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่บ้านเรามีเจตนางดเว้นจากบาป อกุศลกรรมทั้งปวงทั้งหลาย ทำใจให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้วแม้อยู่ที่บ้านก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนกันอันนี้ทำบุญด้วยการรักษาศีลเจริญภาวนานี้ไม่ต้องลงทุนมาก นี่แหละคือหลักแห่งการทำบุญในทางพระพุทธศาสนา หลักแห่งการทำบุญนั้นถ้าจะตามหลักจริงๆก็มีอยู่3อย่างบ้าง10อย่างบ้าง3อย่างก็คือทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา3ประการนี้เป็นบุญเป็นกุศล ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้การให้อย่างไรเป็นบุญเป็นกุศล ให้โดยไม่คิดเสียดายให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ให้ด้วยจิตที่เสียสละให้เพื่อสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ด้วยเป็นการบูชาคุณเหล่านี้เป็นต้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ได้หวังผลตอบแทนให้แล้วก็มีความพอใจมีความสบายใจเป็นสุขใจ เพราะฉะนั้นการให้นี้แหละจึงทำให้ผู้ให้มีความสุข มีความอิ่มใจเบิกบานใจ คนโบราณท่านสอนไว้ว่ามีทรัพย์สมบัติแล้วเนี่ย เราต้องใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดประโยชน์ให้เกิดเป็นผล ทำอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์มีทรัพย์สมบัติมีเงินมีทองเข้าของสมบัติมากมายก็มาแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งให้เอาไปบำรุงบิดามารดา เลี้ยงดูบิดามารดาผู้มีพระคุณท่านเลี้ยงเรามาท่านให้ชีวิต ให้ร่างกายให้สติปัญญาให้โอกาส ให้อภัยทุกอย่างบิดามารดาเป็นผู้มีพระคุณ ถ้าเราได้มีปัจจัยส่วนหนึ่งไปบำรุงบิดามารดานั้นก็ถือว่าเกิดประโยชน์ ซื้ออาหารอร่อยอร่อยให้บิดามารดาได้รับประทานซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ให้ท่านได้ใส่จัดที่หลับที่นอนให้บิดามารดาได้พักผ่อนหลับนอนสบายใจ อย่างนี้เป็นต้น ทำให้บิดามารดามีความสุข ทรัพย์สมบัติของเราจึงจะเกิดประโยชน์ ทรัพย์ส่วนที่สองนั้น เอาไปส่งเสียบุตรธิดาให้ได้ศึกษาเล่าเรียนให้วิชาความรู้แก่บุตรธิดาส่งเสียให้เขาได้เรียนหนังสือ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษาตามลำดับ มีปัจจัยมีเงินมีทองก็ส่งเสียให้ บุตรธิดาได้ศึกษาเล่าเรียนก็ชื่อว่าเราให้สติปัญญาแก่เขา เมื่อเขาเรียนสำเร็จมีสติปัญญามีความรู้ก็จะเอาตัวรอดอยู่ในสังคม อยู่อย่างมีหน้ามีตานี่แหละก็ถือว่าเราได้ให้ เอาทรัพย์สมบัติมาแบ่งให้เกิดประโยชน์ ส่วนที่สามก็เอามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตนเองซื้ออยู่ซื้อกิน เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงญาติพี่น้องให้ได้กินอิ่มหนำสำราญไม่ให้อดให้อยาก นี้จึงจะเกิดประโยชน์แก่ทรัพย์สมบัติที่เรามีส่วนที่สี่นั้นโบราณท่านสอนไว้ว่าให้เอาไปทำบุญทำทาน ตามกาลตามเวลาตามศรัทธาตามโอกาสมากบ้างน้อยบ้าง ทำให้พอดีไม่ต้องมากเกินไป เรามีก็มีมาแบ่งมาทำบุญให้เจ้าของมีความสบายใจอิ่มใจสุขใจไม่ใช่ว่าทำแล้ว ตนเองเดือดร้อนก็ไม่ใช่ ทำให้พอดีพอเหมาะพอสม นี้ตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพราะบุญเป็นที่พึ่งของเรา ในโลกนี้และในโลกหน้า ในโลกนี้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราได้ทำความดีแล้ว เราก็มีความสบายใจมีความสุขใจอิ่มใจเบิกบานใจ ในภายภาคหน้านั้นเมื่อคิดถึงบุญที่เราทำ คิดถึงความดีที่เราทำครั้งใดเราก็มีความปลื้มปิติ ในบุญกุศลในความดีที่เราสร้างที่เราทำนั้นเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ทำคุณงามความดี เพราะคนเราได้เกิดมาเป็นคนหรือเป็นมนุษย์เนี่ย มีบุญจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ เราได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะบุญกุศลส่งให้เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ต้องมีปุเพกตปุญญาตามีมนุษยธรรมมีศีลมีธรรมจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราได้พบพระพุทธศาสนาจึงถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดแล้ว ได้พบพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว มนุษย์จะอยู่ในโลกมนุษย์นี้ไม่นาน ไม่เกิน100 ปีเราก็จะต้องหนีจากโลกมนุษย์นี้ไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝากอะไรไว้ในโลกมนุษย์ก็คือต้องทำความดีฝากไว้ สิ่งใดที่เป็นความดีก็ฝากไว้ในโลกมนุษย์นี้แหละจะเป็นอนุสรณ์ให้คนได้ระลึกนึกถึงว่าครั้งยังมีชีวิตอยู่เราได้ทำคุณงามความดีฝากไว้ในโลกมนุษย์นี้ คนจะได้หวนระลึกถึงคุณงามความดีของเรา นี้เพราะฉะนั้นท่านจึงให้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ให้เว้นบาปให้ทำความดี ทำใจให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้วสงเคราะห์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าเราก็ยังมีอีกมาก บุคคลที่ประสบภัยต่างๆวาตภัย อัคคีภัยอุทกภัยเขามีความเดือดร้อนเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออย่างนี้ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลอย่างหนึ่งเราได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่มีความเดือดร้อนถ้าเราได้ช่วยเหลือเราก็มีความภูมิใจ แล้วก็จะติดตัวเราไปความดีนี่แหละจะอยู่ในใจของเรา ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองเป็นของนอกกายหามาได้ได้ใช้จ่าย ถ้าใช้ไม่เป็นก็ไม่เกิดประโยชน์จากทรัพย์สมบัติที่เรามี บุญกุศลนั้นก็อยู่ที่ใจของเรา ทำแล้วมีความพอใจมีความสุขใจอิ่มใจเบิกบานใจก็เป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นท่านจึงให้สั่งสมบุญ สั่งสมบุญก็คือทำเรื่อยๆทำบ่อยๆก็เรียกว่าเป็นการสั่งสม ทำความดีบ่อยๆทำแม้จะทำทีละน้อยทีละน้อย แต่เราทำบ่อยๆก็เป็นการสั่งสมบุญ เมื่อสั่งสมมากๆบุญก็จะเกิดในใจของเราเป็นบุญที่มหาศาลเราคิดถึงบุญเมื่อไหร่เราก็มีความสุข ความอิ่มใจเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเรานิดหน่อยไม่ยืนยาวนาน ท่านจึงบอกว่าคนเราเกิดมาได้เพราะบุญ คนเราได้เกิดมาเป็นเพราะว่าบุญกุศล ได้เกิดมาเป็นคนบุญกุศลนั้นนำพา อายุไม่ยืนนานทุกท่านไม่เกินร้อย ชีวิตนั้นนิดหน่อยใครเกินร้อยนับว่าบุญ เกิดแล้วแก่เจ็บตายทั้งหญิงชายหลีกไม่พ้น เกิดแล้วแก่เจ็บตายทั้งหญิงชายหลีกไม่พ้น เกิดแล้วตายทุกคนทั้งยากจนและคนรวย คนจนก็ตายคนรวยก็ตายเพราะฉะนั้นท่านจึงให้สร้าง คุณงามความดีเอาไว้สั่งสมบุญเอาไว้ ด้วยให้การให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสงเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน อันนี้แหละจะเป็นสมบัติของเราเรียกว่าอัตตสมบัติ ส่วนสมบัตินอกกายนั้นท่านเรียกว่าปรหิตสมบัติ หาให้คนอื่นมามากแล้วหาให้ลูกให้หลานให้บุตรธิดาให้ญาติให้มิตรให้พี่ให้น้องอันนั้นเป็นปรหิตสมบัติหาเพื่อคนอื่น แต่บุญกุศลนี้เราหาเพื่อตนเอง ใครทำใครได้ ใครทำบุญไว้ผู้นั้นก็มีความสุขสุขกายสุขใจในโลกนี้ ในโลกมนุษย์นี่แหละในชาตินี้แหละได้ทำแล้วก็มีความ ปลื้มปิติในบุญในกุศลเพราะฉะนั้นท่านจึงให้สั่งสมบุญไว้เกื้อกูลไว้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้อง คำว่าญาตินี่ก็มีอยู่อีกสองฝ่าย ญาติทางสายโลหิตอีกฝ่ายหนึ่ง ญาติธรรมอีกฝ่ายหนึ่ง ญาติทางสายโลหิตนี่คือเกิดในตระกูลเดียวกัน ถ้ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่กันก็นับว่าเป็นญาติ แต่ถ้าไม่มีน้ำใจแก่กันแล้วแม้จะเกิดในท้องมารดาเดียวกัน ญาติเหล่านั้นก็ห่างเหินไป ห่างไกลกันไปเพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีน้ำใจ ญาติธรรมไม่ได้เกิดในตระกูลเดียวกันพบปะ ร่วมการร่วมงานในหน้าที่การงานได้พบปะสนทนา ถูกคอกันเห็นใจซึ่งกันและกันมีอะไรก็ช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกันอันนี้ก็นับว่าเป็นญาติในทางธรรม พึ่งพาอาศัยกันได้ เพราะฉะนั้นคนโบราณอีสาน ท่านจึงบอกว่า พี่น้องบ่หลายให้ผูกเชี่ยวผูกเกอ ก็หมายความว่าผูกมิตร ผูกมิตรไมตรี ต้องเป็นมิตรกับทุกคนรู้จักให้อภัยแก่กันและกัน เพราะฉะนั้นคำว่าทานเนี่ยมันจึง มีความกว้างมากทานคือให้อะไรบ้างให้อามิสทาน ให้ธรรมทานให้อภัยทาน การให้อภัยซึ่งกันและกันนี่แหละศีลข้อหนึ่งจึงเกิดขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีการให้อภัยแก่กันและกันศีลข้อหนึ่งก็เกิดขึ้นไม่ได้ จะต้องอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันทำร้ายซึ่งกันและกัน ศีลข้อหนึ่งในการเว้นจากปาณาติบาตคือการเอาชีวิตของสัตว์อื่นบุคคลอื่นก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีอภัย ไม่ให้อภัยแก่กันและกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงให้อภัยแก่กันและกัน การทำบุญนั้นต้องทำให้ครบทั้งสามอย่างหนึ่ง ทานก็ให้ สองศีลก็รักษา สามภาวนาก็ให้มี ไม่ใช่จะเอาแต่อย่างหนึ่งอย่างใดถ้าเอาอย่างเดียวนั้นบุญก็ไม่ครบ บกพร่อง นะเพราะฉะนั้นท่านจึงให้ทำบุญให้ครบทั้งสามอย่าง ทานก็ให้ศีลก็รักษาภาวนาก็เอาให้ครบทั้งสามประการนี้ทานเป็นต้นบุญ ศีลเป็นดอกของบุญ ภาวนาเป็นผลของบุญ คือทำให้เรามีความสุขสุขกายสุขใจคนจะเข้าถึงพระนิพพานได้ก็ต้องเพราะ การประพฤติปฏิบัติให้ดี ศีล ทำให้เราสวยสดงดงามมีระเบียบ สวยงามในที่ทุกแห่ง ภาวนาเป็นผลทำให้เรามีความสุขกายสุขใจเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลายผู้ใจบุญทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติ แต่สิ่งที่ดีตามหลักในทางพระพุทธศาสนาหนึ่งให้เว้นจากบาป ความชั่วทั้งปวงทั้งหลายสองให้ทำแต่ความดีทำใจให้บริสุทธิ์อันที่สามนี้ทำใจให้บริสุทธิ์สะอาดผ่องแผ้ว มีใจบริสุทธิ์มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันและกัน ไม่คดไม่โกงไม่ฉ้อโกงซึ่งกันและกัน ธรรมทั้งหลายก็จะรักษาผู้ประพฤติธรรมทุกท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรให้ท่าน สาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่า มาปะมา ทามานุยุญเฉทะ จงอย่าอยู่ด้วยความประมาท